สวัสดีครับทุกคน สุนัขอารักขาตัวเล็กมันจะเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับผู้ที่ต้องการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงที่สามารถปกป้องบ้านและก็ครอบครัวได้ ทั้งยังดูแลง่ายด้วยขนาดที่เล็ก พวกมันนั้นเป็นตัวเลือกที่ดีครับสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรือว่าบ้านหลังเล็ก เพราะว่าพวกมันไม่ต้องการพื้นที่ที่มากเท่ากับสุนัขตัวใหญ่นั่นเอง แล้ววันนี้เราจะพาไปพบกับ 6 สุนัขเฝ้ายามขนาดเล็ก แล้วจะมีสายพันธุ์ใดบ้าง เราไปชมกันเลยครับ 1. ชิวาวา ชิวาวาเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่เล็กที่สุดครับ โดยมีน้ำหนักเพียง 2-6 ปอนด์เท่านั้น พวกมันเป็นที่รู้จักเรื่องนิสัยที่ใหญ่โตกว่าตัว และนิสัยที่ขี้เล่น ทำให้พวกมันเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับสุนัขอารักขาตัวจิ๋วครับ พวกมันมีความภักดีต่อเจ้าของมาก และจะเห่าเมื่อมีภัยคุกคาม หรืออาจจะเห่าตลอดอันนี้ก็ต้องดูแลกันด้วยนะครับ อาจจะทำให้เพื่อนบ้านรำคาญได้ 2. Yorkshire Terrier Yorkshire Terrier หรือเรียกสั้นๆว่ายอร์กี้ เป็นสุนัขที่ฉลาดและก็กระฉับกระเฉง และเป็นสุนัขเฝ้ายามที่ยอดเยี่ยม พวกมันทั้งภักดีและก็พร้อมปกป้องเจ้าของ ขนาดที่เล็กทำให้พวกเขานั้นสามารถอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรือในพื้นที่ขนาดเล็กได้ 3. Miniature Pinscher หรือว่ามินพินครับ เป็นสุนัขที่มีชีวิตชีวาและก็กระฉับกระเฉง และเป็นสุนัขเฝ้ายามที่ดี พวกมันภักดีและปกป้องเจ้าของได้ และจะเห่าเมื่อมีภัยคุกคามเข้ามา พวกเขานั้นยังฉลาดและยังฝึกง่ายอีกด้วย 4. Cavalier King Charles Spaniel Cavalier King Charles Spaniel เป็นสุนัขที่อ่อนโยนและก็น่ารัก และสามารถเป็นสุนัขเฝ้าบ้านที่ยอดเยี่ยมได้ พวกมันนั้นตื่นตัว และจะเห่าเพื่อให้เจ้าของนั้นรู้ว่ามีคนอยู่หน้าประตู พวกเขานั้นซื่อสัตย์และก็พร้อมที่จะอุทิศตนให้กับเจ้าของมากๆเลยครับ 5. Jack Russell Terrier Jack Russell Terrier เป็นสุนัขที่กระตือรือร้นมากๆครับ อีกทั้งยังฉลาดและก็พร้อมที่จะเฝ้ายาม และจะเห่าเมื่อมีภัยคุกคามใดๆก็ตามที่เกิดขึ้น พวกเขานั้นยังฝึกฝนได้ง่าย และก็สนุกกับการเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆอีกด้วย 6. ปาปิยอนหรือว่าปาปิยองครับ ปาปิยองเป็นสุนัขที่เป็นมิตรและก็น่ารัก และเป็นสุนัขเฝ้ายามที่ยอดเยี่ยมครับ พวกมันนั้นตื่นตัวตลอดเวลา และจะเห่าเพื่อให้เจ้าของรู้เมื่อมีสัญญาณผิดปกติ เป็นสุนัขที่ซื่อสัตย์พร้อมที่จะปกป้องครอบครัวของพวกเขาอย่างเต็มที่ แถมยังฉลาดเป็นกรด และง่ายต่อการฝึกฝนครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ 6 สุนัขขนาดจิ๋ว แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ